สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับทิศเม่นพบแฟนเกมครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Ultimate Champion ครับ อ่า beta นะครับ ก็เกมเปิดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะเล่นนะครับ เดี๋ยวทิศเม่นจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เข้ามาทดสอบเล่นนะครับ ก็เกมนี้แนะนำเบื้องต้นครับ เป็นเกมแนวแฟนตาซีฟุตบอลนะครับผมจัดทีมครับคล้ายๆกับ Sorare นะครับ ขออนุญาตพาดพิง Sorare นิดนึงครับ แต่ว่าอ่า Sorare ใช้แค่ ห้า ตำแหน่งนะครับ ส่วนทีมอันติเอ่อเกม Ultimate Football เนี่ยใช้ถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งนะครับ แต่อ่าเบื้องต้นนะครับช่วงแรกนะครับ เขาจะให้เราแข่งกับตัวเองก่อนครับ หมายถึงว่าทำคะแนนอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะเก็บคะแนนทีมแล้วก็รับรางวัลตามขั้นนะครับ คือยังไม่ต้องไปแข่งคนอื่นนะฮะ ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญคือการ์ดสีขาวนะครับ การ์ด common การ์ดฟรีครับ สามารถ เอามาลุ้นรางวัลได้นะครับ ก็คือง่ายๆ อย่าง Sorare เนี่ย ถ้าเรามีการ์ดขาวเนี่ย คือเราต้องทำให้ทีมติดหนึ่งในสามเราถึงจะได้การ์ดเหลืองนะครับ แต่ทีนี้เกมนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เรานะครับ สามารถ เก็บคะแนนเนี่ยครับเห็นไหมครับรางวัลเป็นการ์ดขาว การ์ดขาว แล้วก็การ์ด epic การ์ด mythic อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง การ์ดขาวนะครับ สามารถลุ้นรางวัลได้นะครับ อย่าง week นี้ครับเป็น week ที่สองนะครับผม ทีมผมก็จะได้พันหกร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับ จะอยู่ใน rate อ่าสาม common แล้วก็เหรียญแชมป์นะครับ เหรียญแชมป์นี่คือเหรียญเหรียญที่เป็นเงินจริง ๆ นะครับผม ก็ตีประมาณตอนนี้ก็คือหนึ่งแชมป์เท่ากับหนึ่งบาทนะครับ อันนี้ผมตีตีไว้นะครับ เพราะว่าในเกมตอนนี้เขาตี rate นี้อยู่ แต่ว่าที่จริงอ่ะ ไอ ดี โอ มันจะเปิดตัวอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม ก็ พันหกร้อยเจ็ดสิบ โอ้ขาดอีกประมาณร้อยร้อยนิดๆครับ จะได้การ์ด epic สองใบนะครับ เสียดายเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ได้ลงอ่ามีไม่ได้ลงสี่ตัวนะครับ อ่า เพราะว่าการ์ดจะไม่ออกมาเยอะ เดี๋ยวเราไปดูที่หนึ่งสองสามแล้วกันครับ คะแนน week นี้เขาได้ถึงสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคะแนนนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคะแนนก็ได้รางวัลเป็นหนึ่ง mythic แล้วก็หนึ่งพันเหรียญแชมป์เลยนะฮะ นี่ฮะ แต่เขามีการ์ดไอ้นี่ด้วยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ได้การ์ด epic ตัวนี้มาครับ วันเดอร์ นะครับ ตัวตัวแบกของตูลูส ห้าร้อยแต้มครับ ตัวเดียว อ่า ก็เห็นไหมครับ เขาผสมการ์ดขาวไปด้วย เราดูที่สองครับ ที่สองก็มีการ์ด epic คือพวกการ์ดที่สูงขึ้นน่ะ มันจะบวก อ่า เปอร์เซ็นต์มาให้ครับคะแนน อย่างการ์ด epic ก็จะบวกเพิ่มมาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ การ์ดส้มก็จะบวกเพิ่มไปอีกครับ ก็ทำให้จะได้ได้เปรียบการ์ดขาวนะฮะ แต่ตอนเนี้ยคือเขาไม่ได้แข่งจัดอันดับกันนะครับ เขาแข่งเก็บคะแนนส่วนตัว เพราะฉะนั้นอ่ะ การ์ดขาวเล่นได้ครับ แต่ขอแค่ว่าหา การ์ดขาวที่ทีมที่มีคะแนนสูงๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย week เนี้ยตูรุสแข่งครับ อ่า ตูรุสก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะ ใครที่มีทีมตูรุสก็จะติดติด top ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูอีกสอง อันดับแล้วกันนะฮะ จะดูว่ามีทีมการ์ดขาวล้วนไหม อันนี้ก็มี epic สองใบนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะดูนะฮะแต้มสองพันหนึ่งก็ได้แล้วนะครับแต่นี่รู้สึกการ์ดส้มจะมีแค่อันดับหนึ่งถึงสี่นะครับที่ได้เสียดายอันดับห้านะครับ ขาดไปนิดเดียวครับ ขาดไปยี่สิบกว่าแต้มจะได้การ์ดส้มนะฮะ ก็ ตอนเนี้ยเกมยังไม่เปิด ไอ ดี โอ นะครับแต่คนที่เขาซื้อการ์ดได้เนี่ยคือเขา จ่ายผ่านบัตรเครดิตเลยนะฮะตอนเนี้ย คือตอนนี้ซื้อได้อย่างเดียวครับยังถอนไม่ได้นะฮะเพราะว่ายังไม่ ไอ ดี โอ นะครับเขาเกมแจ้งแต่แรกแล้วว่า อ่าต้อง ไอ ดี โอ เหรียญก่อนนะครับถึงจะปล่อยให้ขายการ์ดหรือทำธุรกรรมได้นะครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัล week นี้ครับว่าผมจะได้แล้วนะฮะผมก็แตะเข้าไปที่กล่องจดหมายครับผม นี่ครับ week สองนะครับ week แรกผมได้นี่นะครับหนึ่งการ์ด common แล้วก็หนึ่งเงินเขียวครับ week นี้ได้สามการ์ด common แล้วก็อีกร้อยเจ็ดสิบเหรียญแชมป์นะครับกดเคลมเข้าไปเลยครับ พัมพัมมาแล้วครับเหรียญมาแล้วอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ผู้เล่นการ์ดขาวครับ สามใบนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับถ้า ผมสำหรับผมนะคิดว่าเนี่ยเกมเนี่ยฮะ การ์ดขาวนะสำหรับการ์ดขาวนะถ้าได้รางวัลเนี่ยทุก week นะครับเห็นไหมครับตรงกลางนะครับรางวัลตรงกลางทุก week คือ week นี้เขาลดคะแนนมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อ่าทีมน้อยครับเขาเลยลดคะแนนให้ ให้มาเหลือพันห้าถ้าปกติแต่ผมคิดว่าอยากไปดูเกม week หนึ่งนะฮะ เนี่ย rate มันจะอยู่ที่พันเจ็ดห้าสิบอ่าพันเจ็ดห้าสิบเนี่ย ถ้าทำทีมการ์ดขาวได้ rate ประมาณเนี้ยทุก week ทุก week ครับ เอาง่ายๆตีเหรียญละบาทอย่างเงี้ยก็จะได้อาทิตย์อาทิตย์ละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับประมาณนี้ แต่ทีนี้ตอนนี้ลีกจะจบแล้วนะครับก็ใครจะมาเล่นก็ ยังทันนะครับเพราะยังเหลืออีกประมาณจะประมาณ สี่ห้า แมตช์นะฮะก็เข้ามาจัดทีมกันได้นะครับ week นี้มั่นใจว่าจะได้ลงทุกตำแหน่งครับผมก็มีโอกาสลุ้นครับ อ่าสองพันหนึ่งครับผมเล็งเป้าไว้ week นี้เพราะว่าทีมตูลูสได้ลงทั้งทีมนะครับ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าว่ายังไงเนาะสำหรับได้เงินเหรียญมันแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตรี refresh ก่อนรอบนึงนะครับ ให้เหรียญมันอัปเดตก่อนอ่า ใครที่รับรางวัลแล้ว รางวัลจะยังไม่เข้าเลยนะครับมันต้องรอให้เรากดรับก่อนแล้วก็กดอัปเดตนะครับถึงถึงรับมาตอนนี้เราก็ยังไม่มีอะไรให้ทำนะครับเพราะว่าแพ็ค โดนซื้อเกลี้ยงครับ เปิดขายเท่าไหร่ก็หมดครับไม่ทันแน่นอนครับ ถ้าตอนเนี้ยผมมีร้อยเจ็ดสิบเนี่ยผมจะซื้อแพ็คนี้ได้ครับ เกม week สอง อันเนี้ยก็ได้หลายแพ็คเลยครับเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นการ์ด common หมดเลย อืมแล้วก็พวกนี้ก็จะแพงไปนะครับถ้าใครมีตังค์นะครับ gold pack นะดีครับเพราะว่าจะได้การ์ด epic ง่ายนะครับ อ่า jumbo pack อ่าผมซื้อแพ็คจัมโบ้ได้แพ็คหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ราคาประมาณห้าเหรียญนะฮะ ห้าสามสิบห้าประมาณร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยห้าห้าสิบร้อยหกสิบบาทเนี่ยฮะเห็นไหมฮะก็แพ็คนี้จะ drop สามครั้งนะครับ ก็คือ drop การ์ดสามใบมีโอกาสได้ epic สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็การ์ดขาวแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ epic สักสักใบหนึ่งหรือสองใบอย่างเงี้ยครับผมก็ว่าคุ้มนะฮะ อ่า เรามาดูตลาดนิดนึงครับ ตอนนี้การ์ดยังน้อยนะครับ เพราะว่าคนยังเติมเอ่อยังไม่มีเหรียญซื้อนะครับ มีแต่เติมซื้อแพ็คนะครับ แล้วแพ็คก็มีจำกัดนะครับ เนี่ยฮะ เริ่มเริ่มมีการขายในตลาดนะครับ ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ ถูกๆก็สิบเจ็ดเหรียญอย่างเงี้ยครับ ตัวไม่ได้ลงนะ อ่าสิบเจ็ดเหรียญประมาณเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นราคาที่เขาตั้งกันนะครับ มันยังไม่ใช่ราคาที่คนทั่วไปซื้อขายกันนะครับ ก็อาจจะ แอบแพงอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาการ์ดส้มแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมี คนขายการ์ดส้มนะฮะ การ์ด mythic นะฮะ โอเค แต่การ์ด unique ยังไม่มีแน่นอนครับ แต่ unique จะมีวันนี้ครับ เพราะว่ารางวัล top หนึ่งนะครับ ถึงห้าสิบอ่ะ ที่หนึ่งจะได้ unique อ่ะ จะออกมาวันนี้ครับ เขาจะแจกแล้วก็รางวัล โอ จี นะครับ จะจะแจกวันนี้นะครับผม โอ้โห ตัวนี้แพงมากครับ อันเดอร์สันนะครับ แต่ว่าคะแนนดีนะครับ ห้าร้อยยี่สิบสี่เหรียญครับ ไปคูณสามสิบเอานะฮะ ห้าสามสิบห้า โอ้โห ตัวเป็น โอ้เยอะครับ แพงฮะ อันนี้นี่ตั้ง over ไว้แล้วฮะ ตัวนี้ราคาสมเหตุสมผลอยู่นะผมว่าเนี่ย ตัวห้าร้อยเหรียญเนี่ย คือคะแนนดีนะฮะ เรากดเข้าไปดูเขาเลย คะแนนค่อนข้างดีนะฮะ แล้วดูเฉลี่ยต่อนัดก่อนนะฮะ อ่า คะแนนดีแต่ว่ายังไงเอ่ย อ๋อ ข้อมูลไม่อัปเดตนะครับ โอเค คะแนนดีแต่ไม่ได้ลงเลยเนี่ยในเนี้ยมันยังไม่อัปเดตนะครับ โอเค เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวถ้ามีคลิปคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวทิมเมนจะมาทำให้ให้ดูนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับที่สำคัญ คนไทยนะครับ อย่าลืมมาจอยลีกไทยลีกกันได้นะครับ อ่าลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์จอยลีกให้นะครับนี่ครับเป็นลีกคนไทยนะครับ ตอนนี้ก็จะมี จะมีผู้เข้าร่วมอยู่สิบคนแล้วครับ ตอนนี้ week นี้ทิทเมนก็ยังนำอยู่นะฮะ อ่าถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทิทเมนพบแฟนเกมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ